อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จอดรถคุยกันอีกเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ วันนี้นะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ วิธีที่จะ เลือกซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งในปี สองห้าหกหก นี่นะครับ หรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ก็เข้ามาปีใหม่ก็จะผ่านพ้นไปหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวประมาณต้นเดือนก็จะมี Samsung Galaxy ยี่สิบสาม Series ออกมานะครับ ก็ใครที่ลงทะเบียนไว้ก็รอดูนะครับว่า จะโปรโมชั่นจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็อยากจะมา แชร์ ความคิดในการที่จะ เลือกซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากผมเองก็เป็นคนที่ เปลี่ยนมือถือค่อนข้างบ่อย แต่ว่าเปลี่ยนในในเป็นรุ่นมือสองนะครับ เพราะว่าในการ หาค่าเสื่อมไปมันจะไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถใช้เลือกรุ่นที่เราสามารถที่จะต้องการที่จะซื้อมาลองใช้ได้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่จอเล็ก จะเป็นจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ หกสิบ ก็ลองใช้มาทุกอย่างครับ แล้วก็ลองมากลั่นกรองดูว่า เอ๊ะ อะไรนะที่ทำให้เรา จะเลือกซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งเนี่ย เราจะ ตัดสินใจ จากอะไรนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใช้ตัว พี สามสิบ อยู่นะครับ เพราะว่า เออมันมันกระชับมือแล้วก็อย่างที่บอก รุ่นของพวกหัวเว่ยเนี่ยหน้าจอเนี่ยเขา เขา calibrate ความคมชัดของตัวหนังสือแล้วก็สีด้วยเนี่ย อ่ะจริงๆตอนเนี้ยที่ที่ผมที่ผมดูนะที่ผมเล่นที่ผมเล่นมือถือมานะครับ คมความคมชัดของตัวหนังสือเนี่ย ผมว่าจอของ iPhone เนี่ย เขาทำมาได้ดีมาก แล้วตัวเนี้ยใกล้เคียงกับ iPhone มาก ตัวตัวหัวเว่ยหน้าจอผมไม่รู้ว่าเขาเขาทำยังไงนะครับ ก็ใกล้เคียงมากจนแล้วก็ขนาดเหมาะมือคือ หกจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็บางแล้วก็ ใช้ใช้ได้ดีอยู่ แต่ว่า กำลังที่จะมีความคิดที่จะ คงต้องเปลี่ยนละ เพราะว่า แพทความปลอดภัยเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ได้อัปเดต แล้วตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการแฮ็กการอะไรเนี่ย ของมือถือไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือมือถือเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าแพทความปลอดภัยของเราเนี่ยไม่ได้อัปเดตเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับแพทความปลอดภัยก็ดูในเกี่ยวกับนะครับ เข้าไป setting นะครับ เพื่อนๆกด setting นะครับ แล้วก็ลงไปล่างสุดนะครับ แล้วก็กดเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆลองไปดู ความปลอดภัยนะครับ ระดับความปลอดภัยตรงนี้อันล่างสุดที่ผมโชว์ให้ดูนี่นะครับ นี่ครับของหัวเว่ยของตัวนี้มันจะเป็นที่ โอ้มันมีเลขอีเมลว่าอ๋อโอเคไม่เป็นไร มันจะอยู่ที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ก็ นานละ ครึ่งปีกว่าละก็ถึงเวลาที่อาจจะต้องถ้าไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติม ผมอาจจะต้อง มีการเปลี่ยนอ่าแล้วทีนี้เนี่ยถ้าผมจะเปลี่ยนเนี่ย ผมจะเลือกมือถือ แบบไหนรุ่นไหนอ่าวันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตวางมือถือก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอสังเกตตัวเองก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเลือกซื้อมือถือนะครับ เพื่อนๆอย่าไปดู จุดขายจุดอะไรของมือถือที่เขารีวิวกันมาเยอะแยะนะครับ เพื่อนๆ อ่าให้ จับ การใช้มือถือของตัวเองนะครับ จุดขายเนี่ยเอาไว้ก่อน จุดขายของของเครื่องใหม่ๆเนี่ยเอาไว้ก่อน ให้ลองจับการสังเกตของการใช้มือถือตัวเองนะครับ จดมาก็ได้นะครับ ว่าเรามีมือถือเครื่องนึงเนี่ยเราใช้อะไรบ้าง Facebook ดู YouTube อ่ะเราไม่ค่อยได้พออย่างผมไม่ได้เล่นเกมตัดเกมทิ้งไปเลยใครเล่นเกมก็ดูว่าเกมเนี่ย ต้องใช้ ทรัพยากรของเครื่องเนี่ย เยอะน้อยแค่ไหน นะครับ ตรงนั้นนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องขอโทษทีพอดีผมไม่ได้เล่นเกมก็อาจจะต้อง ตัดตรงนี้ไปผมสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับ ก็ถือว่าดู YouTube ดู Facebook Instagram แล้วก็ เช็คอีเมลถ่ายรูปบ้างนิดหน่อย ไม่ได้เอาไป ลงขายหรือว่าไม่ได้เอาไปอะไรทั้งสิ้น แล้วก็แค่โพสต์ลงโซเชียลปกติ นะครับ พอ list มาแล้วเนี่ย ได้แล้วเราก็มาดูงบประมาณของเราครับ งบประมาณเราสมมุติว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เราสามารถซื้อมือถือรุ่นไหนได้บ้าง อันนี้ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ เอาเอาแค่นี้ก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจะสามารถซื้อมือถือยี่ห้อไหนบ้าง ใน ที่ที่เราจะไปซื้อเมื่อเพื่อจะอยู่เครือข่ายไหนก็ตามก็ลองไปดูนะครับผูกแพ็กเกจแล้วในราคาตรงเนี้ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราได้มือถือ แล้วดูเสร็จปุ๊บ มือถือรุ่นนั้น ใช้อย่างที่เราจดไว้ได้ไหม เล่น Facebook ดีไหมเล่น YouTube ดีไหมเล่นเออก็ได้ปกติ พอได้ปกติแล้วเนี่ย เราค่อยไปดู จุดขายของมือถือที่รุ่นใหม่ๆที่เขามี อย่างเช่น เราต้องใช้ปากกาในการบันทึกระหว่างวันไหม ถ้าต้องใช้ มันหนีไม่พ้น ตอนนี้ที่กำลังออกใหม่ก็คือ เอส ยี่สิบสาม Ultra แต่งบประมาณมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ถึงตรงนั้นเราเพิ่มได้ไหม เราค่อยไปดูนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ ตรงนั้น แต่เราต้องถ่ายรูปเพื่อจะทำงาน แล้วรูปที่เราต้องถ่ายเนี่ย มันจะต้อง มีความละเอียดมาก มันจะต้องสามารถที่จะแก้ไขตรงนั้น แล้วก็ส่งงานได้ทันที แล้วสีเนี่ยต้องค่อนข้างตรง อ่ะ คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่ามีรุ่นไหนบ้าง ที่กล้องดี มีคุณภาพที่ทำเกี่ยวกับงานเราได้ ตรงนั้นก็จะเป็นอีก step หนึ่งละ ถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ย อยากจะให้เพื่อนๆรอดูพวกรีวิวมือถือเกี่ยวกับกล้องด้วยนะครับ แต่ถ้าสีตรงมากๆเนี่ย มันก็จะต้องเป็น น่าจะใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นรุ่นที่มัน top top เลยครับ เพราะว่าเขาจะจูนสีมาดี นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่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 ได้ระบุนะครับ เพราะว่า เอ่อสีที่ใช้ของแต่ละคนเนี่ย มันมันมันอาจจะมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ที่ประสบการณ์ผมเองนี่ผมผมเองนะ ประสบการณ์ผมเองนะ สีที่มันตรงจริง ๆ ที่ผมเคยใช้แล้วตรงเนี่ย ผมเคยถ่ายแล้วเทียบเนี่ย ก็จะเป็น iPhone นะที่ผม ที่ผมถ่ายแล้วค่อนข้างจะสีค่อนข้างจะจะตรงของจริงมากนะครับ แล้วก็จะมี ซัม samsung samsung ก็ค่อนข้างตรงหลังๆนี่นะครับรุ่นหลังๆเนี่ยค่อนข้างตรงแล้วไม่ได้แบบสีแป้นเกินไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเลือกเป็นอีกอีกอีกมุมหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้มีความต้องการที่จะใช้กล้องที่มันจะต้องแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยขนาดนั้นเนี่ย หมื่นห้าเนี่ย ได้เกือบทั้งนั้นเลย เอาละทีนี้พอหมื่นห้า ครอบคลุมหมดเกือบทุกยี่ห้อแล้วเรามาดูอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ การอัปเดต การอัปเดตเวอร์ชันของ Android iPhone ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบสอง สิบสาม ซีรีส์นะครับ สิบสี่ ซีรีส์นะครับ ยาวๆ แน่ๆ ประมาณ สี่ห้า ปี แต่ถ้าเป็น Android นะครับ ตอนนี้ที่ ที่ประกาศออกมาแล้วอัปเดตนานสุดก็จะเป็น Samsung นะครับ แล้วก็จะมี Motorola ที่ที่อัปเดตนานหน่อย แล้วก็จะมี Nokia อัปเดตนานมานานเหมือนกันอาจจะประมาณ สองถึงสาม ปี แต่ Samsung เนี่ยเขาการันตีว่า สี่ สามถึงสี่ ปี แพทความปลอดภัยน่าจะ ห้า ปีแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยด้วย สี่ สี่ หรือ ห้า ปีนี่นะครับ แพทความปลอดภัยนี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเขาจะเขาจะป้องกันในการที่จะถูกพวกมัลแวร์อะไรเงี้ยเข้ามานะครับ คราวนี้เราก็มาดูตรงนี้แล้วว่าเราจะเลือกยี่ห้อไหน แต่หลังๆเนี่ย ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็จะก็จะเริ่มพัฒนาเรื่องอัปเดตตามมาเรื่อยๆแล้ว แต่ที่ผมจะพูดถึง ยี่ห้อที่มันอัปเดต นานที่สุดสูงที่สุดนะครับ ก็จะมีรุ่น ยี่ห้อที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็มาสังเกตอ่ะโอเค มาถึงตรงนี้ปุ๊บ อ่ะสมมุติว่า เพื่อนๆมีงบประมาณ หมื่นห้าพัน ในการที่จะซื้อ แล้วต้องการเป็น iPhone เราก็มาดูว่า รุ่นไหน ที่ ในเครือข่ายของแต่ละท่านที่ใช้เนี่ยมีงบอยู่ประมาณนี้อาจจะต้องบวกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับ แต่ถ้าเป็น Samsung โอ้โหเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่า ชอบรุ่นชอบสไตล์แบบไหนตระกูลไหน A หรือ S นะครับ S ก็ต้องอาจจะขยับขึ้นราคาขึ้นมาหน่อยแต่เพชรตระกูล A เนี่ย ก็สามารถซื้อได้เลยแต่ตอนนี้เครื่องค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกัน แล้วก็มาดูว่า เพื่อนๆหน้าจอเนี่ยจะต้องเป็นจำเป็นว่าจะต้องเป็น เจาะรูไหมอย่างตัวนี้ของผมเนี่ยไม่ได้เจาะรูนะเดี๋ยวผมแป๊บนึง ของผมตัวนี้ผมใช้มันหยดน้ำอยู่เลยนะ ให้เพื่อนๆดู ดูตรงไหนดีให้เห็นว่าเป็นหยดน้ำอยู่เลยเอาพวกที่ผมถมจอไว้นะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ากลับมาแล้วครับพอดีผมไปตั้งค่าไว้นะเนี่ยครับของผมยังเป็นหยดน้ำอยู่เลยนะเนี่ย ผมไม่ได้เป็นแบบเจาะรูนะเนี่ย อ่า ถ้าตรงหยดน้ำตอนนี้เนี่ย samsung ออกมาเต็มเลย ห้าจี ด้วย มี ถ้ามือถือรุ่นใหม่ของ samsung ตระกูล A ตอนนี้ A ที่มันเป็นแบบตระกูลเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะไรเงี้ย ตอนนี้มันเป็นมันเป็นหยดน้ำตรงนี้ครับ แล้วมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับมันก็ยังใช้ได้เหมือนกันบางทีอาจจะไม่รำคาญตาด้วยเวลาดูเราดูคอนเทนต์อะไรเงี้ยครับ ผมก็ยังใช้หยดน้ำอยู่เลยแต่ถ้าจะต้องเปลี่ยนก็อาจจะต้อง ยอมรับในเรื่องของที่มันเป็นเจาะรูนี่ผมไม่ค่อยชอบมือถือที่มันเป็นเจาะรูนะครับเพราะใช้แล้วมันรู้สึกมันรำคาญตานะครับ ถ้าถามผมตอนนี้ถ้าจะถ้าจะเปลี่ยนจากตัวเนี้ย พี สามสิบ ของหัวเว่ยเนี่ย เป็นรุ่นไหน นะครับที่ที่เล็งไว้นะอันนี้ก็บอกกันไปเลยที่เล็งไว้นะครับ คือเนื่องจากเนี่ยผมเป็นคนที่ตอนนี้แว่นที่ผมที่เห็นเนี่ยเป็นแว่นสายตายาวนะครับไม่ใช่แว่นสายตาสั้นนะครับ เป็นแว่นสายตายาวอายุเยอะแล้ว สายตายาว หลังจากที่ใช้มานะครับไม่ว่าจะเป็น เอส ยี่สิบ Ultra จอจอ หกจุดเก้า นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจอเล็ก หกจุดหนึ่ง นิ้วตัวตัวนี้ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เคยไปมองเคยไปดู iPhone เอส อี ด้วยที่มันเป็นจอเดิมอ่ะ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ทุกจอที่ผมพูดถึงนะครับผมยังต้องใส่แว่นเหมือนเดิม หกจุดเก้า นี่ผมก็ต้องต้องใส่แว่นดูเหมือนกันแม้แต่แท็บเล็ตที่ผมเนี่ยใช้แท็บ เอส หก เนี่ย ในการบันทึกเนี่ย เวลาผมดูผมก็ยังต้องสวมแว่นอยู่ดี ไม่ว่าจะจอไหนเนี่ยอย่างคนที่สายตายาวเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ จอเล็กได้ แล้ว ที่ผม เล็งไว้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เพื่อนๆอาจจะไม่เชื่อลองเดาๆดูนะครับ ตอนเนี้ย ผมดูจากโดยภาพรวมแล้วเนี่ย เล่นโซเชียลได้ ถ่ายรูปชัดด้วย เล่นถ่ายวิดีโอชัดด้วย อัปเดต ยาวๆด้วย ในใช้ในการพกพาเนี่ยใช้สะดวกนอกจากผมชอบใช้มือถือแล้วใส่กระเป๋าเสื้อแบบนี้ ใช้ในการพกพาแบบนี้ด้วย ผมบอกเลยตอนเนี้ยผมเล็ง iPhone สิบสาม mini แต่เป็นมือสองนะเพราะว่า มือหนึ่งก็ค่อนข้างหายากละ เป็นมือสอง iPhone สิบสาม mini ผมย้ำนะ iPhone สิบสาม mini มีหน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว แต่ เนื่องจากว่าที่ผมบอกไป ผมยังต้องสวมแว่นตลอด แต่ใครที่ไม่มีเรื่องปัญหาเรื่องสายตาก็ใช้ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนสายตายาวแล้วใช้ตัว สิบสาม mini นะ สายตาปกติก็ใช้ได้นะหนึ่งเหตุผลเอ่อหลายเหตุผลเลยไม่ใช่หนึ่งเหตุผล ที่สนใจ iPhone สิบสาม mini อ่าประการแรกนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้ทั้งวันอ่าเพื่อนๆคงงงใช่ไหมครับเพราะจอมันเล็กไงครับ แล้วเป็น Apple อ่า A A อะไรละ เอ สิบห้า ซึ่งประหยัดแบตอยู่แล้วด้วย จอเล็ก เอ สิบห้า Bionic แล้ว refresh rate ยัง หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเรื่อง refresh rate กับผมนะครับ แบตอยู่ได้ทั้งวัน เพราะผมเป็นคนไม่เล่นเกมอยู่แล้ว สองนะครับ สองนะครับ ถึงพกพาสะดวกครับ คิดดูสิครับ สิบสามมินิมันเล็กกว่านี้ด้วย ใส่กระเป๋าเสื้อผมพกพาสะดวกผมไม่ต้องกลัวหล่นมาก พกพาสะดวกนะครับ เบาครับ เวลาจับถือเบาครับ สามนะครับ กล้องนะครับ กล้องเป็นรุ่นใหม่แล้ว ระบบการสั่น sensor shift ผมไม่ค่อยใช้ ultra wide อยู่แล้วด้วย เอ้ยผมไม่ค่อยใช้ซูมอยู่ด้วยขอโทษทีครับ ผมไม่ค่อยใช้กล้องซูมอยู่แล้วด้วย ผมใช้แค่กล้องหลักกับ ultra wide สามข้อแล้วใช่ไหมครับสี่นะครับสี่นะครับ อัปเดตครับ สิบสามมินิเนี่ยอัปเดตได้ยาวๆ แน่นอนอัปเดตได้ยาวๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่ที่ที่ก็สำคัญเหมือนกัน งบประมาณครับ งบประมาณก็อาจจะจับต้องได้อยู่นะครับ ตัวถ้าหาได้ในมือสอง iPhone สิบสาม mini นะครับ ก็อยู่ประมาณราคาที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นครับ อาจจะเกินเกินไปนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ที่ผมเล็งไว้นะครับ ก็เป็นก็เป็นตัวนี้ เอาแล้ว Android ล่ะ ถ้าพลาดจาก iPhone สิบสาม mini แล้วเป็น Android ล่ะ Android ตอนนี้นะครับ ที่ที่ผมดูไว้นะ ที่ผมดูไว้เลยนะ แต่ตอนนี้เครื่องมือหนึ่งก็ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกัน ที่ผมดูไว้เลยก็จะเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ตัวเนี้ยหลายคน ผมบอกเลยว่ามองข้ามตอนนี้มือสองเนี่ย ราคาเอาเป็นว่าน้อยกว่า iPhone สิบสาม mini อยู่พอสมควร แต่สเปคไม่ขี้เหร่ที่ผมบอกสเปคไม่ขี้เหร่คืออะไร เพราะได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย ตัวนี้นะครับ หน้าจอมันอยู่ประมาณ หกจุดสี่ นิ้ว ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป ที่ที่มันโอเคเพราะว่า iPhone ยี่ เออ ไม่ใช่ Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี เนี่ย ขอบจอค่อนข้างบาง อันนี้ผมเคยใช้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันมันเราอยากจะใช้เราลองใช้รุ่นอย่างที่ผมบอกอะผมลองใช้รุ่นดู แต่พอถ้าสมมติว่าตอนเนี้ย ถ้าเป็นมือสองเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจมาก กล้องนะครับ กล้องไม่ขี้เหร่แน่นอน Samsung ระดับ Samsung แล้วนะครับ กล้องหน้าเนี่ยถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้ด้วย จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย เป็น Super AMOLED ด้วย เออ เป็น Dynamic AMOLED ด้วย ทุกอย่างดีหมด แบตเตอรี่ ถ้าไม่เล่นเกมอยู่ได้แน่ๆหนึ่งวัน แล้วยิ่งถ้าปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปด้วยนะ ใช้แค่ หกสิบ นะ ยิ่งอยู่ได้เลย ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น iphone ผมจะผมสนใจ iphone สิบสาม mini นะ ตอนนี้ถ้าผมคิดว่าจะเปลี่ยนจาก จากตัวนี้นะ ถึงตอนนั้นก็ต้องดูราคาแล้วก็ดูหลายๆอย่างหลายๆอย่างด้วย แล้วก็ดู เดี๋ยวก็จะรอดู เอส ยี่สิบสาม ด้วยว่าแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขาผูกแพ็กเกจมาเป็นเป็นยังไงครับ แต่ว่า ก็อาจจะ ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้จับอะไรตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็น Android ผมก็ดูไว้ที่ เอ่อ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี เอาเพื่อนเพื่อนๆถามว่าแล้วถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ ที่เป็นที่ไม่ใช่ Samsung ล่ะ ถ้าไม่ใช่ Samsung เนี่ยตอนเนี้ย ผมก็อ่าอันนี้อันนี้ความคิดผมนะ ผมก็จะแนะนำตัวเป็นตัว xaiomi นะครับ xaiomi ตระกูล สิบเอ็ด สิบสอง ที่ที่คิดว่ายังยังคงยังคงอัปเดตอยู่แต่ว่า หลังๆนี้ xaiomi รู้สึกว่าจะอัปเดตช้านิดนึง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ แต่ก็ยังมีความอัปเดตความปลอดภัยความปลอดภัยให้ รุ่น สิบเอ็ด ที เนี่ย สิบเอ็ด ที ธรรมดาไม่โปรนะ ตัวนี้แบตอึด สำหรับใครที่ เล่นเกมก็ยังอึด แต่ถ้าใครไม่ได้สายเกมนี่แบตอึดเลย ตัวนี้ใช้ได้ แต่ถ้าใครคุ้นชินกับพวก ยู ไอ ของ Samsung ก็ต้องเป็น Samsung ก็มีสามแบรนด์ที่ที่ตอนนี้ผมผม ผมที่คิดว่าจะเปลี่ยนนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่ดูไว้เลยเนี่ยก็จะเป็น อ่าถ้าเป็น xaiomi นะ ก็จะเป็นอาจจะเป็น สิบเอ็ด ที หรือไม่ก็ สิบเอ็ด ที Pro นะครับ เนี่ย คือ ทำไมถึงไม่เอาสิบ สิบสอง สิบสอง มันราคามันก็ยัง ถ้า สิบสอง มันก็ยัง ตอนเนี้ย สิบสาม มันจะออก ต้องดูก่อน xaiomi สิบสาม ก็กำลังจะออกมาเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูทีหนึ่งว่าออกมาใกล้เคียง เอส ยี่สิบสาม ด้วย ต้องมารอดูอีกนิดหนึ่ง แต่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยที่คิดว่าจะเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย iPhone สิบสาม mini เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ถ้าเป็น Samsung ถ้าเป็น xaiomi ก็อาจจะเป็น สิบเอ็ด ที Pro หรือไม่ก็เป็นตัว xaiomi สิบสอง ธรรมดาที่ไม่ใช่ Pro นะครับ มันสามตัวเนี้ยมันเหมือนกันอย่างหนึ่งที่ผมบอกมาจอแบน ไม่โค้ง อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบจอโค้งนะสามรุ่นที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นจอแบนหมดเลย จอไม่โค้ง ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูดูได้นะครับ พวกมือถือจุดขายที่มาใหม่ๆเนี่ยที่เป็นกระแสแต่เพื่อนๆต้องดูว่า จุดขาย จุดที่เป็นกระแสต่างๆเนี่ยที่เขาที่เขา present ออกมาเนี่ย เพื่อนๆได้ใช้งานไหม ถ้าใช้งาน งบประมาณเราถึงไหม ใช้งานด้วยงบประมาณถึงไปเลยไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก ใช้เลยครับใช้เลยเพราะว่ามือถือเรา เราต้องซื้อให้ใช้ถูกกับจริตเราใช้เลย แต่ถ้า อย่างที่ผมบอกตอนต้น list ออกมา งบเท่านี้แล้วเราก็มาดูว่ารุ่นไหนเป็นยังไงเราไปดูรีวิวโอเครุ่นนี้ตรงกับเราใช้แค่นี้แค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอคือพอแล้วก็มาดูว่า ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนรุ่นไหนอัปเดต สำคัญเรื่องตอนนี้สำคัญเรื่องการอัปเดตละ ต้องกลับมาให้ความสำคัญเรื่องการอัปเดต อัปเดตยาวๆก็ ใช้ซื้อทีเดียวใช้ยาวเลยก็ ถ้าแนะนำเลยนะ งบประมาณ ถึง iPhone ตั้งแต่ จริงๆเนี่ย พวก สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด อะไรก็ยังอัปเดตได้อยู่นะ แต่แนะนำให้ สิบสอง ขึ้นดีกว่า จะใช้ได้ยาวหน่อยสำหรับคนที่ใช้มือถือประมาณ สาม สี่ ห้า ปี สิบสอง ขึ้นไปเนี่ยโอเคละ Samsung จะอัปเดตได้ ตระกูลถ้าจะให้ดีเนี่ยเลือกตระกูล S ไว้ ถ้าซื้อมือหนึ่งไม่ได้เราไปดูมือสองตระกูล S เช็คเช็คตรวจสอบร้านที่ไว้ใจได้ดีๆนะครับ ตระกูล S A A ก็ต้องใหม่ๆหน่อยสำหรับ Samsung นะ แล้วก็เขาการันตีการอัปเดตแล้วด้วยตอนนี้ xaiomi นะครับ xaiomi ก็ก็ได้แต่อาจจะ อัปเดตช้ากว่านี้นึงแต่ได้อัปเดตแน่ๆนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆลองลองลองดูหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับว่า ใครที่ตัดสินใจกันแล้วจะเลือกซื้อมือถือแล้วก็โอ้โหไปดูนู่นนี่ตัดสินใจไม่ถูกทีลองใช้วิธีผมดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงฝากติดตามและฝากระฆังด้านข้างด้วยครับพอดีถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ยผมก็จะมาลงแล้วเพื่อนๆจะได้ทราบนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย